ตัวกลาง เราเรียกว่าธาตุฟอสฟอรัสเออฟอสฟอรัสนะครับซึ่งไปเร่งในเรื่องของการติดดอกออกผลนะครับตัวสุดท้าย โพแทสเซียม ตัวนี้จะไปช่วยเร่งในเรื่องของเพิ่มเพิ่มเรียกว่าเพิ่มประสิทธิภาพของผลผลิตอย่างสมมติว่า สูตร กลิ่นมันก็จะหอม มีใครกลิ่นเหม็นบ้างครับเออถ้ากลิ่นเหม็นเสียใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือการแก้ ครับผมนายสุริยะยืนยง ตำแหน่งนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษ หัวหน้าหน่วยพัฒนาที่ดินที่สาม สถานีพัฒนาที่ดินสุรินทร์สำนักงาน
โคกตะเคียน โคกตะเคียน
อ๋อจำผิดไปขออภัยนะฮะท่านนายกเทศจำก็ คิดว่าพวกเราจะไม่ฟังความกระตือรือร้นที่จะผลิตสินค้าให้มีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาด ร้อนกว่าจะเป็นน้องลักษณะนั้นเนี่ยน้องของเรายี่สิบสามสิบไร่ที่ขุดลอกขึ้นมาแล้วมาเก็บกักน้ำทำยังไงจะมีน้ำมาสู่แปลงไร่แปลงนาของพี่น้องเกษตรกรไม่ได้ใช่ไหม <laughs> นะก็อยากให้ไถช่วงนั้นนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขามาแจกอยู่ข้างล่าง ถั่วพระ ที่จะแจกไปนะครับอย่าเอาไปขายต่อ
ครั้งท่านประธานสามครั้ง พุทธังธรรมังสังฆังหนึ่ง โมย ปีร ไปเอานายกครับนายกเจ้าของพื้นที่ครับ แรงดูแรง อ๋อสนมเติมนะ อ้าวขอบคุณเอาเสียงปรบมือด้วยครับเสียงปรบมือด้วยครับ เชิญเชิญ ครุมวยพองครุมวยพอง ลองเลือเลือมาพี่พรมกิโลโอ้ปอใหญ่ไม่เอายี่สิบห้ากิโล รู้ว่าหนักเหมือนกันครับ เกษตรกรก็จะชำนบเป็นร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกัน ร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับเงินสามแสนก็
จริงๆอยากจะพูดมากกว่านี้นะร้อน ผมสงสารคนนั่งข้างล่าง นะครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรนะครับขอเปิดกิจกรรม
ทางพรหนึ่งพรสองอะไรก็แล้วแต่ก็แจกให้กับพี่น้องด้วยนะครับนายกก็คงได้รับแล้วล่ะ ได้รับเจ ครับทุกท่านครับทุกท่านครับวันนี้นะครับเรามาร่วมกันมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ เออทราบข่าวว่าทาง ตอนนี้หัวหน้าสุริยะนะครับคุณแว้นนะครับก็เลยไม่หวานแล้วนะครับท่านรองนายกก็ดี ท่านปอใหญ่นะครับท่าน ผู้อำนวยการสถานีนะครับพัฒนาที่ดินจังหวัดสุรินทร์ เตือนโยเตือนโย เห็นไหมเนี่ย โจหางเออ ครับก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่นะครับพี่น้องดูนะครับดูเป็นตัวอย่าง ทำแบบง่ายๆนะครับไม่ได้ยากเลยนะครับ ไถกลบตอซังกับถั่วพระนี่ไม่ได้ยากเลยนะครับแต่ว่า ผู้อำนวยการนะครับวินยูเสมียนรำนะครับ ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดสุรินทร์ของเราที่ท่านได้ให้เกียรตินะครับในวันนี้เป็นอย่างที่
ขอเชิญหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ท่านทีมของ
อย่าพยายามให้ถ่ายเร็วนะครับต้องถ่ายช้าๆนะครับ เพราะว่าทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ท่าน